สวัสดีครับพี่บ่าวโอ้ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่องผมนะครับ วันนี้ก็เบื่อๆนิดหน่อย เหมือนจะปวดหัวนะครับ วันนี้ ก็เป็นเวลา 5 ทุ่ม 27 นะครับ ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ Love Story นะครับผมก็ เขาจ้างผมมานะครับ โอเค วันนี้ครับผมเราก็มาในจุดเกิดของเริ่มต้นนะครับ คนที่เกิดมาเนี่ยเขาจะมีรหัสความปลอดภัยให้เราเลือกนะ ผมก็ใส่ไปแล้วนะครับ 4 ตัวนะครับผม เมื่อเราเข้ามาเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องทำนะครับผม เดินมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับผมกดปุ่ม N นะครับผมรับของเด็กใหม่นะครับเราก็จะได้รับพวกพิซซ่านะครับผมเป๊ปซี่5นะครับผมแล้วก็เงิน 5,000 กระเป๋าความจุ 1 กิโลนะครับผมแล้วก็เลเวลเริ่มต้นเป็น 1 นะครับแล้วตรงนี้จะเป็นข้อแนะนำในการเล่นเราสามารถดูได้นะครับเพื่อศึกษาแล้วก็ดูว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันผิดหรือว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันถูกนะครับผมดูได้นะครับผม นี่ก็เป็น quest สำหรับคนที่เหงาๆอยากจะทำนะครับจะได้พวกของนู่นของนี่มานะตรงนี้จะเป็นเรื่องของความจุนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับเพิ่มความจุกระเป๋าได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรื่องการซ่อมชุดเกราะของเรานะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสุ่มกระชับป้องนะครับผมก็คือใช้เงินเขียว 10,000 มาฟัก เยอะมากนะครับแต่ว่าคนที่หาก็หาได้นะแล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนการจัดอันดับนะครับผมสามารถกด N แล้วก็อันดับเงินเขียวดูได้ว่าใครเงินเยอะสุดในประเทศนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมและส่วนต่อไปก็เราสามารถกด Y นะครับผมเพื่อดูเมนูช่วยเหลือของกระเป๋าใน Love Story ได้นะครับผม มีเปิดปิด Object กระเป๋านะครับผมก็คือกระเป๋าที่เราติดมานะครับผมแล้วก็มีการใช้งานกระเป๋าเก็บของนะครับ นี่นะครับจะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมกระเป๋าของเซิร์ฟนะครับ สวยมากเลยนะครับกระเป๋า กระเป๋าสามารถย้ายได้ด้วยนะครับนี่ครับผมย้ายได้มีลูกเล่นให้เราด้วยนะครับ นี่กดไปกดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้หรือเปล่าได้ไหมไม่ได้ <laughs> คิดผิดไปหน่อยโทษทีนะครับผมสามารถดู GPS ตรงนี้ได้ดู report ดู house ดูเรื่อง information ได้นะครับผม accessory นะครับผม license quest ดูได้นะตาม step เรานะครับผมกระเป๋าจะเป็นโลอย่างนี้นะครับผมสามารถกด use นะครับผมเพื่อกินได้นะครับผมนี่ครับคุณไม่กระหายน้ำนะครับแล้วก็สามารถ กดกินพิซซ่าได้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่กระหายพิซซ่าเช่นกันกระหายเหี้ยอะไรไม่ใช่นะครับและส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นจุดนะครับผมรับรถเด็กใหม่นะครับของ Love Story นะครับกด N ได้นะครับเพื่อรับฟักชิโอนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น alternate เรียกรถของเรานะครับนี่เข้ามาในกาลาดแล้วนะครับเยดโดมาตฟักเก๋อเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมกด alternate เข้าไปนะครับเข้ามาในอู่นะครับผมแล้วกดเข้าไปนะครับผมจะเบิกรถมาตรงนี้นะครับขวามือเรานะครับสามารถขึ้นได้เลยใช้ชีวิตได้นะครับผมกด engine lock อะไรได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเราก็สามารถไปดูที่งานกันเลยดีกว่าทับ GPS นะครับผมดูสถานที่ทั่วไปนะครับผมแล้วก็จะมีจุดเริ่มต้นมีโอ้โหมากมายเลยนะครับเยอะมากๆนะครับ เอา IDM เด้งมาฟัก 7-Eleven นะครับผม โทษทีว่ะไอ้เหี้ยมันจะป่วยว่ะสัตว์เอ้ยนะครับนี่ครับก็จะมีร้าน ขุดคาบจีเหล็กนะครับผมขับรถกิโลแล้วก็มีตลาดนะครับโรงพยาบาลแล้วก็ตามด้วยจุดเริ่มต้นสถานที่บัตรประชาชนก่อนที่จะทำงานเราต้องมาทำบัตรประชาชนก่อนนะครับผมไปที่อันที่2เลยนะครับผมเอาตรงนี้นะครับ GPS มันไม่ค่อยดีนะ มาตรงนี้นะครับผมมาตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถมาตรงนี้นะครับผมแล้วกด H เข้าไป H เข้าไปแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมทำ ID card นะครับผม นะครับแล้วก็รับ ID card แล้วเราสามารถถึงจะทำงานได้นะประมาณนี้เลยนะครับ เราจะไปในงานตกปลาแบบโคตรมันเลยนะแล้วคันนี้เป็นรถโดนะ200 บาทขายก็2คันเท่านั้นแอดมินได้บอกเอาไว้ในช่องแชท log ซ้ายบนนะครับอ่านกันได้เลยนะครับ นี่แรงแรงมากและสายแบบสายโตเกียว drift นี่แบบ เท่มากคือดีผมชอบมากนะดิวดิ drift มันมากเลย ตัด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 ไม่เท่เลยคือตอนนี้เรือหายเว้ยแอดมินเขาเลยให้ผมไปงานอื่นนะ ตกปลาน่าจะเป็นตกปลาแบบ รับตกปลาแล้วก็ตกปลาเลยนะนี่ที่ผมเดานะครับ แต่สวยมากเลยนะโอเคครับทุกคนตอนนี้แล้วผมก็ได้มาถึงน่าจะเป็นแนวงานขุดแร่นะเราสามารถพิมพ์ทับ GPS นะครับผมเลือกไปที่งานถูกกฎหมายแล้วก็เลือกไปที่ขุดแร่อัปเดต new ตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็สามารถเดินมาตรงนี้นะครับผมต้องการกด N ได้เลยนะครับผมแล้วมันก็จะทำการ repairing นะเหมือนกับการซ่อมอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าเหมือนแบบเรากำลังพยายามที่จะขุดมันนะครับเพื่อเอามาใช้นะครับ น่าจะใช้สำหรับการ craft ของแล้วก็ craft อาวุธแล้วก็การทำอื่นๆนะอันนี้ต้องลองไปดูเอาเองนะครับผมเซิร์ฟนี้ก็แบบว่ามันก็ฟาร์มง่ายและแอดมินก็คอยดูแลนะสำหรับผมแล้วนะแอบนี้เป็นแร่ม่วงนะดูนะว่านี่พอเปิดกระเป๋า inventory มานะ รอ loading ก่อนนี่นะครับผมที่มีแร่2แร่นี่ครับมาพร้อมกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองกด N อีกรอบนึงนี่เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้วนะครับจะหลับแล้วนะครับนิดหน่อยนะวันนี้นิดหน่อยครับเบอร์ด้วยเฮียปวดหัวอีกสัตว์ ใครครับจะเป็นเนี่ยจะตายแล้วผมได้แร่เขียวนะครับตอนนี้นะครับเราได้แร่เขียวนะทุกคนเราสามารถกด N ตรงนี้ได้นะแล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงไม่น่าจะแป๊บละ แร่พวกนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างครับอ๋อเซิร์ฟนี้ห้ามบัตร F นะถ้าเราบัตร F เนี่ยเราจะ ถูกแช่แข็งเป็นเวลา30วินาทีเลยนะแล้วก็ผมถามแอดมินว่าแร่พวกนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างเขาบอกว่าจะรับค้าวุธนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับงานแร่นะโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จุด process แปรรูปแร่ทุกชนิดนะครับผมนี่นะครับหน้าผมเองหล่อไหมแต่ถ้ามากกว่าตรงนี้นะครับผู้การ process นะเนี่ยอะไรมันนีแร่ฟ้าแต่ผมไม่มีแร่พวกนี้ครบทั้ง3อันเลยนะคือว่าต้องใช้3อันแรกกันได้อันเขียว1อัน ฟ้า5ได้ฟ้า1แล้วก็ม่วง8ได้ม่วง1นะครับสำหรับพื้นที่ในการแปรรูปสามารถทับ GPS ได้นะแล้วก็เลือกสถานที่ทั่วไปนะครับผมแล้วก็เลือกอ้าวไม่มีนะอยู่ตรงไหนอะ อยู่ที่ตรงนี้นะครับผม process อัญมณี new ตรงนี้นะครับผมกด N แล้วก็แปลเลยประมาณนี้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับนี่ผมตัว stun อยู่นะครับเป็นเผื่อมัน F นะตอนนี้เราก็มาถึงจุด label ของเซิร์ฟเวอร์นะครับเราสามารถพิมพ์ทับ GPS และสถานที่ทั่วไปเลือกไปที่ label ตรงนี้ได้นะ นี่นะครับผมจะเป็น label นะครับผมตรงนี้นะครับ เราก็สามารถมาได้ตาม map นะ ถ้าดูในกฎ map เนี่ยนี่ครับคือโซนสีแดงนะครับผมอยู่ตรงเรือแถว The Ship นะครับ ก็จะเป็นตรงเรือนะครับ เราก็สามารถมาตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เป็นตู้เซฟนะครับ เราต้อง craft กุญแจตู้เซฟตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเราใช้ไม่ได้นะ ตรงนี้นะครับผมใช้ปูน 20 ใช้พวกสายไฟ 10 อะไรประมาณนี้ ตรงนี้เป็นที่สร้างอาวุธนะครับ สร้างอาวุธใช้อะไรบ้างนี่นะครับ คือที่เราต้องการสร้างนะครับเป็นจะล้มค้อนไม้เบสบอลหนามนะครับผมใช้แร่ฟ้านะครับผมท่อนไม้แร่เหล็กเงินแดงเงินเขียวนี่คือพวกนี้ที่เราต้องหามานะครับ คือสำคัญสุดคือพวกเศษแร่ทั้งนั้นเลยนะครับ ที่เราต้องไปฟาร์มนะ นี่คือเหรียญ Bad Coin นะครับ Bad Coin นี่ก็สำหรับการที่เราตีอาวุธแตกแล้วจะได้เหรียญมานะครับ เพื่อทำการแลกครับประกอบเป็นชิ้นส่วนแล้วก็แลกเป็นเหรียญนะครับ ที่เราต้องการจะใช้นะ ประมาณนี้นะฮะนี่เป็นผ้าห่อศพนะเราต้องสร้างนะเอาไว้แบบอุ้มเอ๋ออะไรประมาณนี้นะครับสำหรับอุ้มเอ๋อนะมี SST นะครับผม5นะแพ็คโคเคน5นะครับปูน10 แล้วก็เงินแดงใช้ 5,000สำหรับ craft 1ถุงนะ โดยใช้ผลิตกระดาษนะ ผมไม่รู้ผลิตไปทำไมนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้นะ no name เอ้ย no name ไม่เกี่ยวอะไรเนี่ย พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ได้เป็นการสร้างบัตรแก๊งนะครับ บัตรแก๊งทองนะครับ ใช้ฟ้าเหล็ก อัญมณีเงินเขียว 500,000นะครับแต่เราขึ้นแก๊งหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้เลยนะครับ แอดมินให้รถอะไรมาด้วยเนี่ย โอ้ยครับทุกคน ตอนนี้แอดมินจะให้เรารีวิวระบบงัดรถนะครับผม เราให้เราเอาตรงนี้กด N นะครับผม แล้วกด Y นะครับ vicinity นะครับ หรือเปล่า อ่านถูกหรือเปล่า กดปุ๊บเราก็จะเก็บเข้ากระเป๋าเรานะครับผม เมื่อเก็บแล้วทำไงต่อครับ อ้าวเชี่ยแล้ว โอเค เราก็เก็บแล้วนะครับ ไงต่อครับ อันนี้เป็นงานงัดล้อรถนะครับผม มีทั้งงานงัดล้อรถเขาให้เราไปยืนที่ข้างๆรถนะครับ เพื่อทำการแบบอยู่ใกล้ๆรถอะแล้วแบบงัดรถนะ งัดล้อรถเนี่ยครับ รถรุ่นอะไรอะผมไม่รู้จักอะ no name และเบอร์เป๋านะครับผม กดใช้งานนะครับ รอ loading แป๊บหนึ่งผมกด use นะครับ ตรงนี้นะครับผม ล้อหน้าล้อหลังฝั่งซ้ายฝั่งขวา เราอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะ เรากำลังทำอะไรอะ อุ้ย เฮ้ย คุณล้มเหลวในการงัดล้อรถยนต์ ก็ลองใหม่ครั้งมาถึง5 นาที อ้าว ล้มเหลว แอดมินจะทำให้เราดูนะว่างัดรถแบบมืออาชีพว่าทำยังไงนะ แอดมินเป็นจอมโจรงัดรถนะครับ นี่ไงเขากำลังงัดแล้วนะครับทุกคน นี่เขากำลังงัดแล้ว อ้าว เชี่ยกูว่าแม่งพลาดเหมือนกูแน่เลย หรือว่าได้วะ นั่น นี่นะครับ แอดมินก็ทำไม่ทันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบงัดล้อรถครับผม ก็เป็นระบบที่ใหม่มากนะครับ เดี๋ยวเราเล่นกันได้นะ โอเคครับทุกคน ตัวนี้คือจุดที่ทุกคนก็น่าจะชอบนะ มันจะเป็นจุด Boxing Love City นะครับผม เราสามารถ ไม่ใช่ เราสามารถกดพิมพ์ทับ GPS นะครับผม สถานที่ทั่วไปแล้วก็เลือก นี่ครับ Boxing Love City เพื่อมาตรงนี้ได้นะครับผม เราต้องเอาอาวุธตรงนี้นะครับ หยิบอาวุธนะครับผม เลือกคณะได้นะ แล้วก็สามารถเอามาถ่ายได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ มัด F ไม่ได้นะ <laughs> ชิบหาย 30 วิไอ้สัตว์ แอดมินบอกว่าถ้าตายขั้นในนี้จะเกิดเพียง 5 วิก็จะเกิดแล้วนะครับ ดีมากเลยนะ ผมจะลองนะ นี่ครับ ถ่ายเลี้ยว ถ่ายเลี้ยว เลี้ยว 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 เลี้ยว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 นี่นะครับ นี่เมื่อเราฆ่าแอดมินตายเนี่ยแอดมินก็น่าจะเกิดภายใน5วินะครับอ้าวเขาเกิดเลยหรือเปล่าอ๋อยิงยังก็ตรงนั้นจะเกิด5วินะครับผมแล้วตรงนั้นเราสามารถเข้ามาตรงนี้ได้เพื่อทำการ แบบว่าเป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้นะครับก็คือเราสามารถวิ่งหนีคู่ต่อสู้ในนี้ได้นะครับเพื่อทำการยึดนะแบบหลบหลีกคู่ต่อสู้นะครับครับเมื่อเราเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่าโจนาธานไลเซนนะครับได้ทำการยึดสถานที่ boxing นะครับมันเป็น มาชิงสถานที่ boxing กันเถอะทุกคนนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีชื่อผมตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็คือตาย5วิเกิดนะ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะเนี่ยไอ้ไม่เขาต่อยผมนะโอ้ยครับทุกคนตอนนี้ผมก็ตายแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่า มันกี่วิประมาณ10วิเกิดนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ไว้มาเจอกันนะครับผมก็นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ Love Story นะครับมาเล่นกันได้นะทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะผมไปนอนดีกว่าน่าจะไม่ไหวละ เจอกันคลิปนี้ลงประมาณช่วงเช้านะทุกคนไว้เจอกันนะครับ See ya.